โอ
ไอ้น็อตมาดิเมียพอ
้ พอแล้วอ่ะ ไปพาร์ท น็อตค้าง หัว88นะห้องนี้ มึงกลัวอะไรกันโอ้ทำไมยศมันแลแบบน้อยมุ้งมิ้งเหมือนห้องเมื่อกี้เลยว่าแต่ทำไมเราแพ้มาตั้งรอบหนึ่ง
ถ้าจะแพ้นะ
ปิดโปรก่อน
ถ้าจะแพ้
<laughs> ปิดโปรก่อนมา แล้วกูออกมาทำไม มาโอ้โหทำไมแคนมันแลแบบ
กดดีครับวอล88โปตายโปตายที่อะไรเอ้ยน็อตเปิดโปเลยน็อตอ้าวเตะดี
เปิดโปรดิเปิดโปรดิน็อตเปิดโปรไม่ใช่
เตะดี
แล้วแต่ท่านเลยครับ
เปลี่ยนฉายาระเบิดระเบิดตรงแถวก่อนเปลี่ยนฉายาแล้ว
ใส่มีดกระลันสิ
ไอ้เหี้ยเร็วกดช้าเฮ้ยกดชาเจอร์กดไอ้เอฟ
เอฟกดยัง ต้องรอ
ไอ้เหี้ยไม่อยู่
เอ้ยอยู่ฟ้าด้วยนี่หว่า เดี๋ยวเราอยู่เอบนเองเดี๋ยวเรา
ปาไม่ต้องปาไม่ต้องปา
ต้องเปลี่ยนคิดอะเล่นฟ้าอยากเล่นคิดมากกว่า
ปาไปตรงระหว่างแทนที่ปาตรงนี้ นี่ตรงนี้ปุ๊บนี่เนี่ยอยู่ข้างจอใช่ไหมกูสอนมันง่ายแล้ว
เล่นอาร์คแม่งอยู่เอบนแล้วเด็ดไม่อยู่
นี่เดี๋ยวแล้วก็หันมาตรงมุมตรงนี้เห็นมันเนี่ยมุมตรงเนี้ยเนี่ย ยืนปา เนี่ย เนี่ยดูจอผมก็ได้เนี่ยนั่งใช่ไหม นั่งนี่ดีดูเนี่ยยืนปาตรงนี้ตรงซ้ายอยู่
ใครเขาเล่นอันติแม็กวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอฟเลย
ไอ้กูเปล่า
ปาไปปาเข้าไปประจำจุดเลย
เฮวัน
น็อตเอาให้อยู่
กูจะเฮวันเหมือนเดิม
น็อตเอาให้อยู่ ก็ อยู่ลา
ไอ้กูตอกลองไม่ได้กูตอกยาวไม่ได้
ว่า
มันไม่บุกเยอะนี่หว่า เจอคนเล่นเป็นนะนี่หว่า
ไอ้ยาวมายาวมายาวมา
เดี๋ยวผมดู
พีเจมึงขึ้นไปดูเอบนเดี๋ยวกูว่า
กูถืออาร์คมันดูไอ้บนยากอะ
เอบนมาตัว ไม่รู้เก่งเลยตัว กลับแล้ว
เดี๋ยวตาหน้าใช้คิดแล้ว
เดี๋ยวยิงให้ ยิงเอาเลยเอาเลยถอยก่อนเลยก็ได้
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บไม่เจ็บอะเหลือ83
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
มันยิงโยนกูตั้ง3 เมตรทำไมมันเหลือ83วะกูใส่เกาะดีกว่า
เฮ้ยนั่งสองตัว เฮ้ยมันยืนรออยู่
โอ้ย 2 ตัว2โอ้ยเยอะมาก
สองตัว
อย่าไปบวกเลยไม่คุ้ม
น็อตเอายาให้อยู่น็อตเอายาให้อยู่ รอมันรอมัน
โอ้ยยาวเยอะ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 มากเยอะมากเข้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยโดนเยอะเอโดน
โอ้ยเก็บแปดแรงๆแต่ว่า
โอ้ยิงไม่ตายอุตส่าห์ตาม
ตายตายตาย
น็อตถอยน็อตถอยน็อตถอย
ทำไมกูยิงมันไม่ตายวะไอ้เหี้ย M8 อ่ะ
แบงค์พีเจอย่าไปบนแบงค์ระวังให้เอ
น็อตถอยน็อต
ยิงก็ยิงไม่ค่อยโดนอยู่เอบนอ่ะ
วี ไหลลงแล้วระวังสามแยกวี
น็อตเอบนเอบนเอบน M8
สามแยกอยู่นะไปชาร์จไปดูเข้าไป
โอ้โหลูกซองเลย
ชาร์จนี่จะถือลูกโม่ทำไม
ตัวเดียวเพื่อน
มันจะวางระเบิดยังไง
เออสวย
เยส ยอดโคตรโหด
ทีมมันเยอะชิบหายเลย
ไม่รู้ว่า ไม่โดนก็ไม่ต้องมาแล้ว อะไรของมึงเนี่ยไอ้ข้าวเล่น
ยาวมายาวมายาวมา
เอไกลไปไกลไป เฮ้ยเอบนสามตัวเอบนสามตัว
มันมากันเยอะเฮีย เล่น 88 มันเล่นยากเลยอ่ะอย่าผีหาบุกด้วย
สามตัวเลย เฮ้ยก้าวทำไมก้าวไม่ใช่ตัวผู้หญิง
ช่างมันช่างมันปล่อยมันไป มาแล้วมาแล้วเอบนเอบนสองเอบนสอง
เฮ้ยเอบน สองตัว
มาแล้วแล้วดีเจไอ้สัตว์มันจะปาระเบิดหาย
โอ้ยอ๋อได้สองตัวนี่ไงเนี่ยปาระเบิดได้สองตัว
การสละ
ถ้ามึงไม่ปากูก็รอดแล้วเมื่อกี้
ก็กูปาก็กูเห็นมันมากูเลยปาไงก็ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งเข้า
ไอ้เหี้ย
เอ็นคนสองไม่ย้ายมา
มา
ยาวยาวสองยาวสอง
บวกนี่บวกนี่
เย็ดแค่สมชื่อชาร์เจอร์ว่ะโอ้โหสุดยอด
เจอทูอ่ะ
ทำไมตาอื่นมันไก่นะวะ
สมชื่อว่ะ
มึงดูตานี้
ไปตานี้มันโหดวะ
ศูนย์
5-0 ว่ะเอาเรื่อง
กู สองไล่สัตว์0-2
0-2
เฮ้ยระเบิดตัวโดนนะระเบิดตัวโดนตามเลยตามเลย เฮ้ยเอบนโอ้โหโดนเอบนลอยหลัง อะไรของ
เฮ้ยไอ้ดีเจไปไหนอ่ะ
ไอ้เนี่ย
โทษ
ดีเจ
เหลือ 7อ่ะ
กูตายเพราะมึงตลอดเลย
ชาร์จไปชาร์จขึ้นไปบน
เออโทษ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 
ชาร์จทางขวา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 
โอ้โหโอ้ยตายได้ไงวะ โอ้ยกูเกือบตายแล้วอีเพื่อน โอ้โหเอบนเอบนเอบน เอบนหนึ่งเอบนหนึ่งคุณดูยาวระวัง
ชาร์จไปเลย
ยาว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  หรือเปล่า
เอาอยู่
ไม่ต้องไปก็ได้เนาะ เอ้ยแต่มีคู่อยู่ก็ไปก็ได้
น็อตกล้าไปเปล่า รอก็ได้รอก็ได้เอาถ่วงเวลาก่อน น็อตมันคุมยาวอยู่ออกไปไม่ได้หรอกนอกจากไม่มีคน เฮ้ยมันยาวอยู่นะอยู่ระวังเอ น็อต
บีก้มหัวไว้
ยัง น็อตเฮ้ยเอวัน
บีวีวีเข้าบีบักดีวี
มีระวัง
Bomb has been planted.
วางไหนวะน่ะวางบีอีกเหรอ เดี๋ยว ทำไมกูเห็นทุกคนยืนค้างวะ
ว่างหมดเลย
ไอ้ยี่กูก็หลุด
ยาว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 เยอะยาวเยอะยาวเยอะ
ย่อเยอะ ได้ยินเสียงแล้วท้อลูกสองยังไงลูกสองโลกไปดิโอ้ยแม่งลงตัว
ยาวโดนระเบิดยาวโดนระเบิด
อยู่ฐานสองตัว
เอา
ยาวหมดอะยาวหมดยาวหมด
ทำไมไม่มีละวิ่งมาฐานมาแล้วฐานหมดเลยฐานหมดฐาน หมด
What the fuck
ฐานหมดเลย มีอ้อมไปเลยขึ้นมาเข้าไปเลย มีเกียร์
อะไรเนี่ย มัน เรื่องเลย เซิร์ฟอะไรเซิร์ฟอะไร
เกียร์เหมือนเดิมเกียร์เหมือนเดิม
ไม่ทำไมเข้ามาแล้วมันค้างวะ ไอ้เหี้ยแล้วอะไรวะเนี่ย พีบีเป็นไรวะเนี่ย คุย ไม่ตรงไม่ตัดแม่งเหี้ย ได้กูหน่อยอะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เฮ้ยมันไม่ลงที่เก้เฮ้ยก้าวอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดก้าว ไอ้ก้าว ดูไอ้ก้าวไป้น็อตไม่ทำตัวดิ
โอ ยแม่งจำกัดการเข้าแล้วว่ะ
ก็ไอ้ก้าวไอ้น็อตไม่ทำตัวเนี่ย
แม่งปิดช่องไอ้เหี้ย
แล้วไม่ติดช่องด้วย
คุย
โคตรกาก ออกเลยออกเลยออกเลยคนนี้เข้าไป
จำไว้นะถามว่าทำอะไรไว้จำไว้เลย ไอ้ช้าก้าวไอ้น็อตไปทุกคนกระจายครับ
เอาแยกเลยเหรอ
บอกว่าอย่าเพิ่งกดไอ้เหี้ยนั่นก็กดกัน ตามปกตินะครับ เฮียว่าแล้วว่าคนต้องบอกแย่ไม่เคยฟังเลย จำไว้เลยนะสามคนนึงอ่ะ
เลิกดราม่าเลิกดราม่าอ้าวชิบหายกูเลยจะ อ้าวชิบหายกูกำลังจะคุยให้เลยแม่งไปแล้ว โอ้
เป็นไก่
เป็นว่าสำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะกับเพลวอแคน part 3ที่ fail
คือก็บอกว่าเนี่ยคนนี้ก็ไม่ฟัง ไปตีบอลเล่น
เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับเย้